เดี๋ยวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่อยู่ในช่อง SCR Tonkla 2 เดี๋ยวมาดูอันนี้กันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่น Blox Fruits EP ที่ 41 ก่อนอื่นนะครับผมก็ได้เพิ่มการศึกษาเนี่ยแหละเขาบอกว่าโลก 3 เนี่ยมันยากกว่าทะเลที่ 2 มาก เพราะว่าสายโลเกียเนี่ยมันมีข้อกำหนดสูง ซึ่งมันจะสูงถึง100กว่าเลเวลเลยนะ ฉะนั้นมันก็จะยากขึ้น ฉะนั้นนะครับจำนวน NPC ที่ใช้ออร่าศัตรูหรือฮาคิเนี่ยแหละที่เขาเรียกกันทั่วๆไปกระจายออกไปมากขึ้นและมีเกาะน้อยมาก น้อยกว่าโลก 1 โลก 2 อีก แล้วเกาะแต่ละเกาะมันก็จะใช้เวลามากขึ้น ระยะเวลาที่คุณใช้ในการบดที่นี่ก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน เราใช้เวลา 700 เวลในการอยู่ 7 โลกที่ 1 800 เวลในการอยู่โลก 2 แล้วก็เราต้องใช้ 1,000 เวลที่เหลือ ใช้ชีวิตในโลก 3 ซึ่งต้องใช้ผลพระ เพราะมันจะง่ายกว่าสายโลเกีย อย่าลืมปลุกให้เป็นพระตื่น เพราะการตื่นมันจะทำให้การบดดีขึ้นมาก คิดว่าคนที่จะมาล่าฆ่าหัว อย่าลืมนะว่าจะฆ่าเราบ่อยนะ แล้วก็จะคาดให้พวกเขาปรากฏตัวบ่อยกว่าในทะเลที่ 2 เดี๋ยวดูนะ นี่ มา เดี๋ยวมาดูกันครับทุกคน ต้องใช้เซิร์ฟส่วนตัวเนาะใช่ไหม เฮ้ย มีอันนี้ด้วยเหรอ เวลเลอร์คืออะไรอ่ะ อ๋อ มันมีแค่เกาะสุดท้าย มา เราอยู่พอร์ตทาวใช่ไหม เขาบอกว่าสโตนเนี่ยเขาใช้ฮาคิ แล้วก็เวอร์ชันเก่าเขาใช้ Bomb Fruit เขา drop อะไรบ้างอ่ะ เขาบอกว่า drop อันนี้ไหม มัน drop อันนี้นี่ Pilot Helmet อ๋อ หมวกเอง เขาบอกว่ามันน่าจะ มันเพิ่มเลือดด้วยนะ เฮ้ย อันนี้ไม่เอา ไม่เอาของบอสตัวนี้หรอก นี่เขาบอกว่าต่อไปก็เป็นเกาะไฮด้าใช่ไหม มา ฉะนั้นนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วย วันนี้นะครับ เราจะมาฟาร์ม Blox Fruits ให้ถึงเลเวล 1,600 ให้จบๆไป เขาบอกว่ามันแรงขึ้น มันรุนแรงขึ้นนะ ใน Blox Fruits จากนั้นนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ก็จะเป็นการ ดำเนินงานนะครับ ในด้านการเช็คฮาคิสังเกต เฮ้ยลืมไปว่าเรานัดกันไว้ว่าจะเก็บเงินให้ได้1 ล้านใช่ไหม เก็บเงินให้ได้1 ล้าน เมื่อกี้เราได้500,000และรอบนี้เป็น1 ล้านบ้าง เพราะว่าเราโลก3ต้องใช้เงินเยอะกว่าโลก2ฉะนั้นใน EP นี้เราจะมาเก็บเงินให้ได้1 ล้าน เราขอฟาร์ม mastery ให้ครบ300ได้ไหม เหมือน เราจะฟาร์มให้มันพร้อมๆกันเลย ให้มันครบ300อะทุกคน มา นี่ เรากลับมากับโลกที่ยิ่งใหญ่อีกครั้ง และภายในอีก5เลเวลเราก็จะ ถึง575แล้ว เดี๋ยวขอดูข้างหลังก่อนนะ หรือเปล่า แล้วมันใช้ได้จริงเนี่ยเผ่าปีศาจเนี่ย เราไม่มีจะใช้ทำไมอ่ะไม่เข้าใจ ครับ mastery ของหมัด superhuman ก็อยู่ที่196แล้ว และตอนนี้บอสก็เป็ดเกิดเป็นที่เรียบร้อย เราใช้หมัดนี้ในการสู้ดีกว่า ทีแรกเราจะฟาร์ม mastery ให้ครบ400ดีกว่า เพราะว่าเราจะต้องใช้ในการทำหมัด God Human แต่เราก็ต้อง เปลี่ยนเป็นหมัดอื่นด้วย นั่นก็คือหมัดสายฟ้า หมัดขาดำ หมัดคาราเต้มนุษย์เงือก แล้วก็หมัดมังกร ฟาร์มอันนี้เพิ่มอีก100 mastery ซึ่งต้องใช้เวลานาน ใช้เวลานานจริง เพราะว่ากว่าจะได้นี่ คือเพิ่มขึ้นช้ามาก ดูนะ พยายามนะครับ โอ้โห ทำไมมันดูแบบ โอ้โห ดู skill บอสดิ มันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมเขาใช้ skill บ่อยจัง ดูดิ โอ้โห ใช้บ่อยแบบ ทำไมบ่อยจัง ทำไมเขาใช้ skill กันบ่อยจังบอสตัวเนี้ย ไม่เข้าใจ น่าเนี่ย ดูดิ แล้วทำไม แล้วจะใช้ทำไม โอ้โห เราฟาร์มไปใช่ไหม ตัวนี้ใช้ skill กี่รอบเนี่ย ลองได้นับไหม เฮ้ยมันเพิ่มมาตั้ง5 mastery เลยเหรอ มา ต่อไปนะครับ ผมก็จะมา เก็บเงินอีก4เลเวลที่เหลือนะครับ เราก็จะไปฟาร์ม quest ที่2กันต่อ ยาวๆเลย ฉะนั้นขอตัดคลิปก่อนนะ เฮ้ย ตกใจ ไม่รู้ว่ากำลังจะเข้ามาในโลกนี้ แล้วมันก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ แล้วผมก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาด้วยนะ ฉะนั้นนะครับ คนอื่นก็อย่าลืมบอกด้วยว่ามันคืออะไร ไม่รู้ว่าอะไรจะเข้ามาในโลกนี้ ไม่รู้มันคืออะไรหรือเปล่า ทำไมมันมีแต่สิ่งแปลกๆเยอะจัง มันโลก3นะเนี่ย คือมันแบบ ไม่น่าเชื่อ สิ่งแปลกๆเยอะมาก จริงๆมันจะโจมตีแรงขึ้นไงทุกคน ถ้าใช้แล้วคือใช้บ่อยมาก เอ้ย โอ้โห มีแต่ skill น่ากลัวทั้งนั้นเลยเกาะเนี้ย ไม่รู้เกาะอื่นมันจะมีหรือเปล่า แต่ skill เกาะนี้แบบ ลองดูนะ คอยดูนะ เราจะตีตอนที่ เราจะปล่อยไว้ตอนที่เลือดมันเหลือน้อย เดี๋ยวคอยดูนะ คอยดู skill ของพวกมัน มีแต่ skill น่ากลัวทั้งนั้นเลยทุกคน แบบ ไม่รู้จะว่าไง skill น่ากลัวสุดๆ ทุกคนดูนะ มา เราจะอัพอีก 12 เวล คือทำไมเราไปโลก3มันมีสิ่งอะไรแปลกๆเยอะมาก ทุกคน เราแต้มเยอะแล้วเหรอ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเกาะนี้ด้วย เพราะว่าเราต้อง เฮ้ย เราทำ quest นี้เหรอ มา ไปกันต่อครับทุกคน ดูดิมีแต่ skill น่ากลัวทั้งนั้นเลยทุกคน และอย่างไปปล่อยทอร์นาโดอะไรอย่างนี้ คือเราไม่เคยคุ้นกับ skill พวกนี้มาก่อน อ้าว มาถึงแล้วก็โดนตีเลยทุกคน อย่าบอกนะมันจะเสร็จ อ๋อ มันมีปล่อยระเบิดด้วย ตัวสุดท้าย ก่อนกลับ ก่อนไปเกาะอื่น ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้ว และตอนนี้นะครับผมก็เลเวล 1575 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเราเวลเท่านี้เขาบอกให้เราไปเกาะไฮดรา ซึ่งเกาะไฮดราเราก็จะต้องเจอกับ อะไรเนี่ย ทำไมแป๊บๆมันมืดไวจังไม่เข้าใจ โอ้โหดูเกาะดิ แบบ นี่เกาะหรืออะไรเนี่ย หรือจะเรียกเป็นว่ามันคือเกาะจริงไหมเนี่ย ทำไมเกาะมันดูใหญ่มาก เราอยากไปเกาะนี้มากกว่า Castle on the Sea อะ เราต้องเจอกับเจ้าทะเลถึง3ตัวด้วยกัน ในขณะที่ว่าถ้าเราไปได้เกาะเราเจอเจ้าทะเลแค่ตัวเดียวใช่ไหม แต่นี้เขาบอกว่าต้องเจอเจ้าทะเลถึง3ตัว เลยเวลาในการเราข้ามกำแพงแล้วเหรอ ไม่ใช่บอดี้นะ ทำไมเผ่าฉลามปีศาจมันดูแบบ ช่วยเลยไม่ได้เลยทุกคน และในที่สุดผมก็น่าจะมาถึงแล้วแหละ ทำไมเกาะมันแบบ สไลด์แล้ว สไลด์ขึ้นแล้ว ดูดิ ทำไมมันดูแบบโอ้โห คือเรียกว่าเราไม่น่ามา แล้วมันมีเกาะอะไรบ้างเนี่ยทุกคน มา เดี๋ยวมารีวิวเกาะไฮดรากันก่อน Set home point ใช่ไหม อยู่ตรงนี้เนาะ แล้วต่อไป ที่สูงดีกว่านะ เฮ้ยที่รับ quest มันอยู่ตรงไหนอะทุกคน มา เดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อน แล้วข้างบนนี้มันมีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ คุ้นอยู่นะ มันดูคุ้นอยู่นะ ใช่ไหม มันดูแบบคุ้นๆเนี่ยผมเคยดู ช่องไหนนะ อะไรเนี่ย เจออะไรแต่ละอย่างนี่ ทำไมเกาะมันดูสูงจัง เนี่ยนะเนี่ยโลกที่ยิ่งใหญ่ เนี่ยแหละเหตุผลที่ผมต้องตั้งฉายานี้ และผมก็รู้แล้วว่าที่รับ quest มันอยู่ตรงนี้ อ๋อ area 2ผมต้องไป area 1 area 1มันอยู่ตรงไหนอะ เนี่ยเหรอ โอ้โห เกาะไฮด้าที่ไหนเนี่ย เจ้าทะเลที่ไหนเนี่ย เจ้าทะเลที่ไหนมาคำรามดังมาถึงเนี่ย แล้วผมหลงทางมากเลยเพราะว่ามันแบบ ดู ไปหาที่สังเกตได้แหละ อันนี้ของเลเวล 1650 เนาะ อันนี้จากเลเวล 1579 แล้วมัน อ๋อนี่เหรอ ใช่ไหม อ๋อนี่โคลอสเซียม ใช่ไหม คือเรามาครั้งแรกก็เป็นแบบนี้แหละ อ๋อเฟดดี้อารีนาเฮ้ย ใช่ไหม เจอแล้วเหรอ เจอแล้ว ใช่ไหม อันนี้มอนของเลเวล 1575 แล้วทำไมมอนมันหายไปไม่เข้าใจ นี่ เราหาที่รับ quest เจอแล้ว มา ได้รับ quest สักทีเถอะ ของมันกว้างมาก กว้างจนแบบ ทำไมเกาะมันดูกว้างจัง เดี๋ยวพอเงินครบ1 ล้านก็พอแล้วนะ ทำไมชื่อมันยาวจัง โอ้แต่ละอย่างนี้ มา เราตี หามาตั้งนานกว่าจะเจอ นี่มันก็ตีได้ดิ เพราะว่าแป๊บเดียวก็ตายแล้ว แต่ว่าแต่ทำไมมันอยู่ไกลจัง ขอดู skill ของมันหน่อย เขาบอกว่าโลกสามมันจะมี skill เยอะใช่ไหม อุ้ย เฮ้ย มันคืออะไรเนี่ยกระโดดสูง มีอะไรแปลกๆไหมเนี่ย ทำไมเราไปโลก3สิ่งแปลกๆมันดูแบบ เราได้ไอเทมใหม่แล้วนะ โอ้โหมีแต่อะไรน่ากลัวทั้งนั้นเลย โลก3เนี่ย ไปฟาร์มโลก2ดีกว่าไหม มีแต่สิ่งอะไรน่ากลัวทั้งนั้นเลยทุกคน คือที่จริงอยากเราไม่อยากมาเลยตรงเนี้ย โลก3เนี่ย มีแต่สิ่งน่ากลัวทั้งนั้นเลย มาเดี๋ยวมาดู skill กันหน่อย ดูซิว่าเขาใช้ skill อะไร มี skill ไหม นี่ไง ใช้ skill นี้ เรียบร้อย มิติได้หายไปแล้ว ทำไมข้อความโลก3มันเยอะจัง ทำไมอะ ข้อความลูก ดากอนสเกล มาต่อ อีก4 mastery เราก็จะได้ปลดล็อก skill ใหม่ แล้วผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเลเวล 1600 แล้วผมขอหามอนโลก2ก่อน มอน เฟสที่2ก่อนนะ คือเรามาครั้งแรกก็เป็นแบบนี้แหละ อยู่บนนี้แน่นอนเอ้ยใช่ มันอยู่บนนี้ แล้วทำไมเจ้าทะเลมันดังถึงนี่อ่ะไม่เข้าใจ นี่ใช่ไหมเจ้าทะเล ทำไมมันมีแต่สิ่งอะไรน่ากลัวน่ากลัวทั้งนั้นเลย มาเดี๋ยวดูกันต่อ ฮะ แค่เสียเหรอ ไม่เข้าใจจริงๆเจ้าทะเลที่ไหน มาต่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อ๋อนี่ไง โอ้นี่แต่ละอย่างเนี่ยนะ ทุกคน มาต่อ มาเดี๋ยวมาดู skill ใหม่นะครับ เนี่ยนะ skill นี้เนี่ยนะ ทุกคน มา ลองใช้กับตัวนี้หน่อย โอ้ เราไม่น่าใช้ skill หมัด God Human เลย Super Human อะไรก็ไม่รู้ มาตอนนี้นะครับก็เหลือเงินอีก 300,000 เบดีก็จะครบ 100,000 แล้วนะครับทุกคน มาเดี๋ยวการฟาร์มของผมขอพอแค่นี้ก่อน ใครวิ่งอ่ะ เมื่อกี้ ใครวิ่งอ่ะ ทำไมมันมีแต่สิ่งน่ากลัวทั้งนั้นเลยทุกคน มา เดี๋ยวเราจะย้ายไปที่โลก2แล้วพอต่อไปก็จะย้ายไปที่โลก1เพราะว่าเราต้องเช็คฮาคิสังเกต ที่จริงถ้าเราไปโลก3อ่ะ ต้องมีครบ 4,000 แต้มแล้วนะแต่ผมยังไม่ได้ทันได้ทำอะไรเลยทุกคน มา มอสในเรือผีเกิดพอดีเลยทุกคน ต่อไปก็คือโลกหนึ่ง โลกหนึ่งนี้จะมีเกาะเยอะ แต่มีจำนวนเลเวลที่ต้องฟาร์มน้อยลง น้อยมากแค่700เวลเอง โลก2นี่800เวลใช่ไหมแต่ถ้าเราไปโลก3ตั้ง 1,050 เวล ต่อไปไปเกาะสกายเวีย ใช้เป่า มา ต่อไปนะครับ เราก็มาถึงที่เกาะสกายเวียนแล้วนะครับทุกคน 1,175เดี๋ยว ขึ้นเหมือนผมดีขึ้นนะเนี่ย 1,175 เนี่ย มาคลิปจบแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่